สามกห้านะครับขนาดคอมแพกเปิดระบบเห็นพุ่งนะครับผม เระบบ,บเข็มรุ้งนี่ยิงแกมครับผมซิกปีสาหมหกค่ <c> on <oughs>

myself to the limit if I play it, then I win it, I am just saying, I am just living for today, for a minute, I don't stay, I just visit, it, I have no shame I didn't find I need To see if I I can see Every day that I wake up I wake up in a nightmare Every day that I wake up, I can never see quite clear. When I look at my surroundings, and everybody still doubts me, I wanna live to hear a crowd sing. Oh, my lyrics so loudly. I miss a time when we would all get together. I guess it's fine, but I really wish that we were better. Real talk, sipping drinks without all the pressure. Now everybody needs to think about posting whatever. When people ask how I'm doing, I've never been better. That's really not a conversation I'm willing to enter. How come we all continue forcing out all of this pressure? I'm just sick of these opinions and all of these lectures. I need my space now so I can feel nothing. I live this nightmare, so I สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องอาชีพ์แอร์ซอฟกันครับอยู่ผมช่างนั้นแอร์ซอฟกันครับวันนี้อยู่กับการรีวิวซิกพีสามหกห้านั่นเองนะครับผมก็รีวิวมาช้าหน่อยครับเพราะว่างานเราเยอะจริงนะครับปืนนมานานแล้วขายไปจะหมดลังแล้วนะครับเพิ่งจะได้รีวิวนะครับเพราะว่าก็เห็นจากร้านพี่ๆเรานะครับเขาก็รีวิวมาปุ๊บปั๊บอ๋อทีนี้เราสบายเลยพี่ๆเรารีวิวเรามีฐานลูกค้า ปืนมาใหม่เขาไปดูรีวิวมาแต่กลับมาซื้อจากเราก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณร้านที่ๆี่เรานะครับที่เขาทําให้เราเหนื่อยน้อยลงอ่ะ,อะเดี๋ยวว่าไปจะเป็นการกินแรงคนอื่นเขาอ่าเรามารีวิวของเราดีกว่านะครับรีวิวในสไตล์ของช่องฮ a สชิวแอร์ซอฟกันนะครับซิกสามหกห้านะครับเป็นซิกท,ที่โ,โหเรารอคอยสามหากห้ากันมาอย่างยาวนานะ่ะเพื่อนเพื่อนเรารอคอยเขามานานมากแล้ววันนี้เขามาแล้วและไม่ใช่มาธรรมดานะเพื่อนเพื่อนมาแบบมาร์กิ้งล่องลึกก็คืออันนี้เพื่อนๆเห็นตำหนิตรงนี้ไหม ทุกตัวจะเป็นแบบนี้นะครับทุกตัวจะเป็นตําหนิตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นทุกตัวนะเดี๋ยวไม่เชื่อของหยิบในหลังมาให้ดูว่ามันเป็นทุกตัวจริงนะครับก็ <S <S ตรงด้ามจับของเขาตรงกิ๊บมือเนี่ยก็จะมีการเลเซอร,ร์ลองลึกคําว่าซิกเซาอเอร์มาด้วยนะครับผมอันนี้นะครับข้างหลังก็เป็นมาร์คิ้งลองลึกอ่ะดูดูกันชัดๆเย็นๆนะครับเดี๋ยวเราอยู่กับรีวิวนะครับผมก็จะเป็นซิกสามพุ่า เป็นขนาดแบบคอมแพกเลยนะครับนี่เป็นขนาดแบบว่าคอมแพกเลยเท่าฝ่ามือผมนี่เองนี่เองเลยนะครับผมนี่เท่าฝ่ามือผมนะปุ่มบดแม็กเป็นแบบสามเหลี่ยมทํามาแบบว่าเอ้ยดีทามาแบบตรงเลยนะครับส่วนหน้าส่วนหลังมีการแต้มจุดมาด้วยนะครับนี่คือซิกพีสามหกห้าและที่สําคัญนะครับเพื่อนๆผมบอกอย่างนี้อ่ะกล้องถอยหลังไปขยับไปนู้นขยับไปขยับซ้ายไปขยับซ้ายไปอ่ะนะครับผมบอกแบบนี้เพื่อนๆนซิกสามหกห้าเนี่ยมาแบบมาแบบนี้นะครับหนึ่งปืนสองแม็ก ไม่มีหนึ่งกล่องแต่เป็นกล่องกระดาษโง่ๆเลยบอกเลยว่ามันเป็นกล่องกระดาษโง่ๆอันนี้ด้วยสาเหตุสาเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับว่าทําไมเขาถึงใช้กล่องกระดาษแบบเนี้ยเนี่ยกล่องกระดาษแบบเนี้ยเฮ้ยเพื่อน,อนๆกล่องกระดาษแบบเนี้ยนะครับทําไมเขาถึงใช้แบบนี้อันนี้เราไม่รู้นะมันเป็นการลดต้นทุนลดต้นทุนอะไรของเขาก็ไม่รู้แต่มันเป็นการดูถูกดูถูกคนไทยกันไปก็ก็อาจจะได้ราคาที่ถูกลงนะครับผมบอกตรงนี้ไว้เลยว่าผมมาหันราคา 365หานะครับถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับผมบอกเลยว่าขายถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วนะผมบอกเลยว่าราคาไม่ถึงเจ็ดแน่นอนนะครับแต่เราบอกไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะไปกระทบต่อร้านคนอื่นเขาอ่าโอเคก็มันจะมันจะอยู่อย่างนี้เลยอยู่ในกล่องกระดาษโงโ่ๆอย่างนี้เลยมีสองแม็กนะครับนี่แล้วข้างหลังเราจะมีภาษาอังกฤษเขียนบอกนะครับว่าคาตรงคําเตือนอะไรเงี้ยนะครับอ่านไม่ออกก็ไม่ต้องไปอ่านมันนะครับเราซื้อมาเล่นไม่ได้ซื้อมาอ่านนะครับผมก็นี่เป็นกล่องกระดาษกิ๊กก๊อกแบบนี้เลยนะครับเป็นข้างหลังก็จะเป็น serial number แล้วก็มีรหัสสินค้าต่างๆนะครับก็โอเคนะครับซิกสามพกาเป็นกล่องกระดาษกากอย่างนี้ก็โยนทิ้งไปเลยเนี่ยโยนทิ้งอย่างนี้เลยนะครับก็เอาโอเคมาดูปืนนะครับปืนซิกสามพุกาแบบที่ผมสัญญาไว้จะให้ดูนี่คือเห็นไหมเนี่ยเป็นทุกตัวเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเป็นทุกตัวนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมาด่ามุงดามากันนะครับว่าซื้ออุ้ยนี่ผมซื้อจากร้านพี่ไปแต่ไม่มีจำนวนตรงนี้เป็นทุกตัวนะเพื่อนเป็นทุกตัวนะครับเป็นทุกทุกล็อตลังนึงเนี่ย เป็นทุกตัวนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเกิดจากอะไรหรือเกิดจากการตอนที่เราเอาไปยิงเลเซอร์หรือเปล่านี่ไม่รู้อ่าโอเคเขาเรื่องกันซิกสามหกห้ารีวิวให้ดูนะครับแบบเห็นชัดเจะนะครับบดแมกกาซีนนะครับออกมาแม็กก็จะสั้นๆแบบนี้อ่านะครับนี่แม็กจะสั้นๆแบบนี้นะครับเป็นสีเงินนะครับฟังเสียงสไลด์อ่าฟังเสียงสไลด์สไลด์เสียงเป็นไงนี่ครับเสียงก็คือเหมือนเสียงแบบสปริงละล้าหน่อยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าปืนตัวนี้เขาจะออกแบบมาให้นุ่มนะครับมีเช็คเกอร์ ตรงด้านหน้านะครับกับตรงท้ายนะครับชเช็คเกอร์ของเขาเสียงสไลด์ก็เนี่ยเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับลูกหมอดสไลด์ค้างอ่ะดูลูกหมอดสไลด์ค้างเป็นแบบนี้นะครับมีไกด์หลอดนะครับอ่าที่สําคัญมีไกด์ลอดมีจุกอัดแรงดันสไตล์อักคฟานี่เป็นของค่ายอัรคฟานะลืมบอกเนี่ยครับเขาเขียนว่าอาร์คฟา RMK สองหนึ่งนะครับก็ไกลนะครับเป็นแบบหน้าเดียวเลยนะครับไม่ได้มีเซฟตรงเซฟตี้อะไรนะครับผมแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆอยากจะรู้แม้ว่ามันขนาดเท่าไหร่นะซิกซสามพุค่เดี๋ยวผมจะเทียบกับ 906ให้ดูนะครับอันนี้906มือหนึ่งจากที่ร้านนะครับผมอ่าโอเค906เวลาแกะก็จะมีสีส้มนะอ่ะก็เดี๋ยวร้านก็ลงดำให้ทุกกระบอกแหละนะครับก็อ่ะมาดูนะครับว่าขนาดเท่าไหร่กันครับอ่า365นั่นเองนะครับอ่ะนี่นะครับ365กับ906นนะครับต่างกันขนาดไหนนี่นะครับก็อ่าต่างกันประมาณไหนนะครับดูเอานะครับนี่อ่ะดูเอานะครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับจะยาวกว่า 9.6นิ้วหนึ่งนะครับสำหรับตัว3 6 5หนะครับยาวกว่า9.6นิ้วหนึ่งนะครับนี่อ่ะให้ดูนะครับให้ดูมิตินะครับอ่าเผื่อใครมิดลักแฟนเพลงค่ายไหนก็ไปตัดสินใจเอาเองนะครับแต่จะอาร์ฟ่าก็จะได้เทคโนโลยีเข็มพุ่งนะครับสดใหม่กว่านั่นเองนะครับผมก็ดูเอาแล้วกันนะครับผมชอบแบบไหนนะครับจุกอัดแรงดันเป็นแบบนี้นะครับมีไกด์หลอดทั้งคู่นะครับอ่านี้ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่กว่ากันประมาณนิ้วเดียวนะครับนิ้วเดียวอ่าโอเคก็ เท่านี้เลยเนาะมีประมาณนี้นะครับมีเท่านี้อ่ะเพื่อนๆลองดูกันนะครับผมอ่ะชอบแบบไหนอะไรยังไงก็ดูเอาโอเคโอเคเวลาอ่สไลด์ค้างอยู่ปลดไม่ลงแน่นอนครับทุกตัวเป็นทุกตัวนะผมลองแล้วก็ถอดไมคก็ซีนออกมาก่อนนะครับแล้วก็ปลดลงไปแล้วครับเพื่อนๆลองฟังเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทําไมฟังนะปืนปลอดภัยนะครับนี่เห็นไหมฟังอ่ะเห็นไรยเปล่าอ่ะนั่นนั่นน่ดูดูฟังฟังฟังนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเ,เข็มแทงชนวนเสียงเงียบมากแล้วเกิดจากอะไรล่ะอ่ะเราแกะออกมาเดี๋ยววิธีการแกะก็คือเหมือนซิกปกติเลยคันค้าง,งนะครับตัวล็อกสไลด์ก็ยกออกมาแล้วก็ดึงสไลด์ขึ้นมาแล้วก็ยกถอยหลังมาแค่นี้เองเฮ้ยเฮ้ยไม่มีแฮมเมอร์อ่าน,าน,าน,านาั่นนเกิดจากอะไรนะครับผมเอ้ลูกเล่นขอยเยอะนะครับตัวอ่ามันไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่อะไรนะครับมันก็เหมือนเป็นจริงปืนจริงก็เป็นแบบนี้ระบบเข็มพุ่งนั่นเองนะครับผม โอ้ยนกกระแตแต่แบท,ทนี่น่าลำคาญนจริงนะเพื่อนเดี๋ยวอยู่หลังบ้านก็มีนกกระวาออกมาหน้าบ้านก็ยังมีเสียงนกกระแตแต้แบท,ท,ทนะครับผมอ่าโอเคซิกพีสามพกค่าเพื่อนเพื่อนเป็นระบบเข็มพุ่งนะบอกกันเลยนะครับเป็นระบบเข็มพุ่งก็คือเหมือนปืนจริงเลยนะครับก็ระบบเข็มพุ่งเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้เอาไว้ล็อกล็อกเข็มนะครับอ่าดูที่สไลด์เพื่อนเพื่อนจะได้เข้าใจง่ายๆระบบเข็มพุ่งก็คือเปรียบเสมือนธนูหรือหน้าไม้นั่นเองครับเวลาเราขึ้นลำอ่า เข็มเนี่ยมันจะถอยหลังไปตรงนี้แล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็จะล็อกเข็มเอาไว้นะครับแล้วเวลาเรากดไกเนี่ยสะพานไกมันก็ทําหน้าที่เนี่ยเห็นไหมล่นในตัวนี้ลงมาปุ๊บเข็มก็พุ่งไปต่อกับลูกกระสุนนี่คือระบบเข็มพุ่งต่างจากแบงค์กันปกติที่จะเป็นระบบแฮมเมอร์ก็คือเหมือนเป็นเป็นค้อนอยู่ตรงนี้เวลาเรายิงปุ๊บค้อนเนี่ยก็จะไปสับกับตัวของเข็มตรงนี้โป้งทําให้เข็มมันดันมาข้างหน้าแล้วก็ไป โดนกระสุนอันนี้คือหลักการการทางานของระบบเข็มพุ่งซึ่งถามว่าใหม่ไหมยังไม่ใหม่ครับางานของโบเมื่อก่อนนี้ก็เคยทําออกมาแล้วแล้วก็หายไปกลับกลายเป็นระบบ,บแฮมเมอร์ปกติก็วิธีการทงานของมันมันจะเป็นแบบกึ่งออโตเมติกนะครับผม,ผมก็คือเวลาเรา,าขึ้นลำหนึ่งครั้งใช่ไหมปุ๊บเข็มตัวนี้มันก็จะตัวนี้มันจะทําการล็อกเข็มเวลาเรากดไกดปุ๊บเข็มพุ่งออกมาสับลูกพอลูกแตกเกิดการระเบิดสไลด์ก็โดนผลักกลับไปข้างหลัง ก็เหมือนกับการขึ้นล้าใหม่ไอ้ตัวนี้ก็ล็อกเวลาเรากดไกด์ใหม่ก็ลั่นแบบนี้นะครับผมพอเข้าใจไหมอ่ะและที่สําคัญนะครับผมตัวเนี้ยบอกกันตรงๆว่าด้วยความที่เป็นระบบเข็มพุ่งอา,อาจจะทนกว่าแฮมเมอร์ระบบแฮมเมอร์ไม้อันนี้เรายังไม่รู้เพราะว่าปืนเพิ่งออกมาใหม่ในแบงค์กันนะในปืนจริงเขาก็มีพิสูจน์มีอะไรกันมาแล้วแต่ในแบงค์กัน ยังไม่รู้ว่าทนไม้เพราะของเพิ่งออกมายังไม่มีคนได้ใช้ในระยะยาวแบบใช้จริงๆนะครับผมอ่ะโอเคก็และที่สําคัญที่ผมรู้สึกว้าวกับอักซามาก็คือนี่ครับอ่าบูธแบบบูธแบบมีไกด์หลอดเสียบเสียบท้ายนี่คือยังไม่มันไม่ได้ใหม่อะไรโซลกิเขามีมานานแล้วแต่ที่สําคัญก็คือนี่ครับอันนี้คือผมบอกเลยนะเทคนิคช่างนะครับนี่นะครับผมมีโอลิงลองอยู่ที่ตูดไกด์หลอดเพื่อที่จะซับแรงกระแทกนะครับ การสไลด์แตกได้ดีนะครับคืออันนี้ก็คือทุกปืนเวลาปืนจะออกจากร้านเนี่ยเราจะใส่โอลิงลองที่ไกด์หลอดทุกครั้งแต่ในนี้คือมากับปืนเลยอันนี้ผมถือว่าดีนะครับถือว่าดีเพราะว่า,เ,าเรื่องบางเรื่องเรารู้แล้วแต่คนอื่นไม่รู้โรงงานเขารู้เขาก็ทํามาให้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมนี่คือซิกสามหกห้านั่นเองนะครับภายในของเขาว่า,เ,าเวลาเราเล่นปืนเนี่ยเพื่อนสิ่งสําคัญที่เราควรทําก็คือหล่อลื่นเขานะครับโดยการฉีด น้ำมันนะครับเนี่ยฉีดน้ำมันลงไปนะครับปืนเราจะได้ลื่นๆนะอยู่กับเรานานๆนะครับนี่เราดูแลเขานะครับเขาก็อยู่กับเราได้นานนะครับให้ปืนลื่นนะครับอย่าให้ปืนฝืดคนที่เล่นปืนแบบไม่ฉีดน้ำมันก็คือเหมือนคนที่ขับรถแบบว่าน้ำมันเครื่องแห้งอ่ะบอกไว้ก่อนนะว่ายังไงก็มีปัญหาแน่นอนนะครับและผมก็บอกลูกค้าเสมอว่าลูกค้าซื้อครับซื้อปืนไปไม่เอาเอาน้ำมันหล่อลื่นหน่อยนะครับเล่นยังไงนะครับเนี่ยไม่ดูแลปืนเลยนะครับลูกค้าโอ้ยไม่จําเป็นพี่มีปืนก็พอส่วนก็พออ่านั้นก็ แล้วแต่ไม่ว่ากันอันนี้คือซิกสามหกห้าเพือ่อนเพื<ๆ>่อนดูนะครับซิกสามหกห้านะครับผมนี่ก็เป็นระบบสวยๆเลยนะครับก็ออช่องอื่นเขาก็มีรีวิงรีวิวกันไว้แบบว่าโอ้โหหลายรอบแล้วนะครับเรามาที่หลังเราก็ไม่อยากจะรีวิวอะไรก็ซัมแซะมากนะครับก็ให้ดูนะครับว่าภายนงภายในเป็นยังไงก็เราก็ฉีดไปนะเพื่อนน้ำมงนน้ำมันเนี่ยเราก็ฉีดไปดูแลปืนเรานะครับกันสีพงสีพองฉีดไปเถอะนะมันดีต่อปืนเรานะครับเลิกเล่นก็ แกะล้างนะครับทาความสะอาดข้าวข้าวเม่าอย่าปล่อยให้มันสะสมแค่นั้นเองครับมีแค่นี้จริงๆนะครับกับแบง์กันระบบเข็มพุ่งนะครับไม่ใช่เทคโนโลยีสดใหม่อะไรแต่ก็เป็นมาในยุคที่ปืนแบง์กันมันมีแต่อะไรซ้ำๆเดิมๆพีส่สามหกห้านี่มาก็คือมาเขย่าตลาดเลยอาวันนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับพี่สามหกห้านะครับเป็นซิกค่ายอัฟซานนะครับเพื่อนๆอย่าลืมแอดไลน์ผมมาที่ แอดสองศูนย์ห้า o w l b y หรือโทรสอบถามสินค้ากับเราที่ศูนย์เก้าสามสามศูนย์เก้าสองสามสี่ศูนย์และผมบอกเลยนะครับว่าใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเรามีโปรโมชั่นให้คุณนะครับนะครับบอกไว้ก่อนว่าเราเราเรา,เราจะให้โปรโมชั่นกับคุณนะครับถูกๆเลยจะผมไม่บอกราคาเดี๋ยวมันจะไปทําร้ายร้านอื่นนะครับก็อ่าโอเคสามผู้ค้าก็ถ้าชอบถูกใจก็ทักมานะครับแต่ก่อนจากกันไปก็เดี๋ยวลองซองใส่ปืนให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับซองใส่ปืนก็นี่ ใส่สามหก้าแล้วเป็นงี้นะครับซองเขานะครับเป็นซองพกในนะครับพกแบบนี้ก็เอาตัวนี้ไปเกี่ยวกับเข็มขัดประมาณนี้นะแต่ผมใส่เข็มขัดเทคกซิคอน,นมันก็นไม่ได้นะครับแล้วก็เอาเสื้อ,อคลุมไปนะครับประมาณนี้โอเควันนี้ผมช่างนันแอลซอฟกันก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับกับซิกสามหกห้านะครับหวังว่าเพื่อนๆจะดูแล้วก็อาจจะเพิ่มความอยากได้นะครับแล้วก็มาซื้อกับร้านเราโอเควันนี้ผมช่างน,านาันแอซอกกันขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ